ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan ทารอตนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นคลิปในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่ การอ่านไพ่เป็นแบบ general reading นะคะ อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเนาะบางครั้งการดูดวงมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ บางเหตุการณ์มันจะเกิดกับเราหรือบางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตสำหรับท่านที่ดูแล้วรู้สึกอึดอัดใจสามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ในหัวข้อที่เป็นในเรื่องของความรักนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ vice versa หรือเป็นการสลับกันก็ได้สำหรับคนที่แบบโสดมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนาะตรงนี้อาจจะเป็นการสลับดวงกันได้เพราะฉะนั้นการดูดวงตรงนี้อย่าไปยึดติดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ในเรื่องของการงานสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงมั่ง การงานของคุณถือว่าโดดเด่นนะ กำลังไปได้ดีนะ บางคนนะที่ทำงานบริษัทองค์กรต่างๆ ห้างร้านต่างๆ อาจจะได้เดินทางไปอบรมไปสัมมนาที่ต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เป็นการไปดูงานก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นการที่แบบแลกเปลี่ยนความรู้หรือไปเพิ่มพูนความรู้ก็ได้บริษัทส่งไปนะ อาจจะเป็นการเทรนงานเนาะ ถือว่าการงานโอเคนะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาเราอาจจะมีในเรื่องความไม่สบายอกสบายใจในเรื่องของการทำงาน แต่ณตอนนี้เหมือนกับว่าความมั่นคงของคุณก็เริ่มมาแล้วล่ะนะคะ ใครที่สมัครงานไว้หรือรอการสัมภาษณ์หรือรอการเรียกตัวจะได้นะเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นงานที่คุณถูกใจ แล้วก็รู้สึกแบบตรงกับความสามารถของตัวเองนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าถ้าอยู่ที่เดิมแล้วเป็นยังไงอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่านี่เราจะอ่านขึ้นมาในเรื่องของคนที่ไปสมัครงานเนาะ เผื่อเขาถามว่าเอ๊ะแล้วสมัครงานจะได้ไหมอะไรประมาณได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้งานในสิ่งที่แบบเราไม่คาดคิดด้วยว่าเราจะได้นะตรงนี้นะ ถือว่างานโดดเด่นนะคะ เดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะแฮปปี้นะในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ไม่เครียดเหมือนที่ผ่านมาเนาะตรงนี้ก็อยากจะให้คุณแบบมีความสุขในการทำงานแบบนี้ตลอดไป อย่าไปซีเรียสในเรื่องของปัญหารอบข้าง เช่นคุณอาจจะได้ยินข่าวข่าวที่เขาเอาเรื่องของเราไปนินทาที่ผ่านมาเนาะ คนกลุ่มนี้เขานินทาเราไม่ได้ทุกวันหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็เบื่อก็หาคนนินทาต่อนะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจ สำหรับคนที่ทำงานราชการนะคะ คนที่ทำงานราชการองค์กรต่างๆ เดือนนี้เหมือนกันเหนื่อยนะ คนที่ทำงานราชการนะเหนื่อยมีการเดินทางตลอดอบรมสัมมนาหรือว่าแลกเปลี่ยนในเรื่องของสถานการทำงาน บางคนอาจจะได้ไปช่วยหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ถนัดแต่ก็สามารถผ่านไปได้นะคะ รู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าไง ไปเทรนแป๊บเดียวคุณก็ทำได้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นการแบบไปช่วยเหลืองานของอีกแผนกหรืออีกที่หนึ่งนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เร็วๆนี่แหละประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ยคุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะแต่นี่คือการประเมินผลงานก็ถือว่าเข้าตากรรมการนะคะ ถือว่าโอเค แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะทำให้ใครที่แบบได้ฟังรู้สึกแบบไม่สบายใจไม่สบายหู บางทีเราพูดเราไม่ได้คิดอะไร แต่คนที่ฟังเขาอาจจะเอาไปคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นการพูดเล่นหรือการพูดในทางการน่ะ เราต้องแยกแยะออกนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ขายในเรื่องของออนไลน์ การค้าขายออนไลน์ถือว่าโอเคนะ เดือนนี้มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ แวะเวียนมา ไม่ว่าจะขายอะไรจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะ เดือนนี้นะคะ ถือว่าผ่านถือว่าโอเคนะ เพราะที่ผ่านมาอาจจะซบเซานิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีหน้าร้านของตัวเองนะคะ มีกิจการของตัวเอง ที่จะขายได้ดีจะเป็นในเรื่องของอ่าอาหาร แล้วก็ในเรื่องของผับบาร์ เรื่องของเหล้ายานะคะ ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสถานบันเทิงนะคะ แล้วก็ของสวยงามของสุภาพสตรีนะ ขายได้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะ หรือบางคนถ้าเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์จะรวยนะ เดือนนี้เหมือนจะว่ามี คนแวะเวียนมาดูที่ดูทางแล้วทำให้เราได้ เขาเรียกว่าไง เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะขึ้นมาทำให้แบบไม่คาดคิดก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่จะแนะนำในเรื่องของการตัดสินใจเนาะ ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย การไว้วางใจคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องชั่งใจดูนิดนึงว่าตัวของคุณเองน่ะรู้จักเขาดีมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการทำอะไรอ่ะอย่าเพิ่งบุ่มบาม ขนาดญาติพี่น้องยังโกงกันได้ เพราะคนอื่นเข้ามาเขาย่อมที่จะแบบสามารถทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะไม่ได้มีใครรู้พื้นเพของเขา ให้ดูเรื่องการตัดสินใจแล้วกันค่ะเดือนนี้เนาะ ต่อมาในเรื่องของการเงินมีโชคลาภนะ การเงินเดือนนี้นะคะ การเงินขยับดีขึ้นมีโชคลาภหลายทางมีเขาเรียกว่ามีงานพิเศษมีเงินพิเศษเข้ามาหรือบางคนน่ะหวังในเรื่องการถูกหวยหรือเบอร์ก็มีโอกาสนะหนึ่งเหรียญขึ้นนะคะ หรือถ้ากู้หนี้ยืมสินไปกู้ธนาคารก็จะรับการพิจารณา แล้วก็อาจจะได้มากกว่าที่เราคาดคิด เช่นเราอาจจะขอกู้หนึ่งแสนจะได้ประมาณสักสามแสนอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าการเงินโอเคนะเดือนนี้นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารเนาะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะก็ถือว่าเดือนนี้นะ คุณก็มีความมั่นคงกับครอบครัวแหละ แล้วก็ อาจจะห่างไกลกันเนาะในบางครั้งนะคะ ทำให้คุณคิดมาก แต่ปัญหามันไม่ได้เกิดหรอกค่ะ มันอาจจะทำให้คุณแบบคิดมากและเป็นสงครามประสาทของคุณเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือรู้จักปล่อยวางเนาะ สำหรับคนโสด โสดแบบสนิทเลยนะ โสดแบบไม่มีคนคุยเลย มีคนมาชอบคุณนะ แต่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนานะ คนคนนี้อาจจะสานสัมพันธ์โดยการที่แบบคุยทาง อ่า เขาเรียกว่าไง โลกออนไลน์ก็ได้ เจอในเรื่องของโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เนี่ย เขาชอบคุณมาก เขาอยากมอบความรักดี อยากปรารถนาดีต่อคุณ ทีนี้การที่แบบเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราต้องดูดี เพราะคนคนนี้อาจจะมีใครอีกคนหรือเปล่าที่เป็นตัวจริงนะคะ เนี่ย อาจจะเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว และเขาค่อนข้างที่เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะ เวลาเข้ามาหาเรานะคะ เนี่ย ราศีมังกรนะอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าไงเกี่ยวพันในเรื่องของอ่าการให้ความหวังกับคนอื่นเนาะในการสานสัมพันธ์นะคะราศีมังกรนะคะ ต้องดูดีๆนะคนโสดนะเปิดใจก็ต้องดูว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะต่อมาสำหรับคนที่แบบมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนถ้าคุณรอคำตอบนะเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคำตอบทางใกล้ทางไกลนะรักกับคนทางไกลเหมือนกันนะคุณจะได้รับคำตอบเป็นการเริ่มต้นด้วยกันแล้วก็บางคนนะอาจจะขยับจากคนที่แบบคุยกันธรรมดามาเป็นโซเมทก็ได้หรือเป็นคู่รักก็ได้หรือมีการแบบมั่นหมายกันเร็วๆนี้นะคะอันนี้อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะตรงนี้เนาะ นะคะ โอกาสที่จะมีการพัฒนามีเยอะนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนาะแต่บางครั้งมันก็ทำให้คุณแบบเหนื่อยในเรื่องของการรอคอยบางครั้งคุณก็อยากจะหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยก็สูงอาจจะมีการแบบนัดแนะกันนะภายในเดือนสองเดือนนี้ก็ได้นะคะ เนาะตรงนี้นะคะ อ่ะต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารให้ระวังในเรื่องของระบบช่องท้องระบบภายในสตรีแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ระวังเรื่องของต่อมลูกหมากนะตรงนี้ในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะตรงนี้ต้องดูดีๆเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์นะสุขภาพนะจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเดือนนี้นะใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆกวนใจนิดหน่อยก็รู้สึกหงุดหงิดโมโหนะคะเนี่ยต้องคอยดูในเรื่องสุขภาพจิตใจเราด้วยนะคะการเสริมดวงนะคะแนะนำให้ทำบุญโดยการที่แบบถวายตะเกียงหรือว่าถวายเทียนหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะในวัดในโบสถ์นะคะหรือเราจะซื้อไปถวายก็ได้ก็ได้ทั้งหมดนะคะตรงนี้นะคะ การเติมน้ำมันตะเกียงเนาะจะเสริมในเรื่องของชีวิตของคุณให้มันสดใสที่มันย่ำแย่มันก็จะค่อยดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งให้คุณทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะ มูลนิธิต่างๆพวกโลงศพอย่างเงี้ย จะเสริมในเรื่องของสุขภาพของคุณจากที่เจ็บป่วยนะมันก็จะแบบทุเลาลงหรือเขาเรียกว่าไงอ่ะจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะเนาะตรงนี้นะคะ อืมนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะแล้วก็ในเรื่องของการทำบุญอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นนะต้องทำตามที่ไพ่บอกเราถนัดไปไหนเราอยากทำแบบไหนทำได้เลยมันเป็นแค่แบบแนวทางในการแนะนำเฉยๆบางคนอาจจะถนัดที่แบบทำสังฆทานเดี่ยวทำสังฆทานรวมหรือเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กน้อยนะได้หมดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ฟิกนะคะ เนาะตรงนี้ก็เป็นบุญทั้งหมดเลยนะคะเอาละค่ะตรงนี้นะคะอยากจะบอกคนที่เกิดวันอังคารนะคะว่า เดือนนี้ของคุณน่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามน่ะมันค่อนข้างจะดีไปหมดและตัวของคุณเองน่ะในไพ่สรุปนั้นบอกว่า ขอแบบมีความสุขกับเขาสักทีหรือว่าขอมีความสุขกับคนอื่นมั่งเพราะว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานงานการเงินความรักสุขภาพเนี่ยมันรุมเร้าเราหมดเลยนะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่แบบปลอดโปร่งทำให้เรารู้สึกแบบเออผ่อนคลายได้หลายอย่างนะคะตรงนี้อันนี้ก็เป็นดวงสำหรับคนที่ เกิดวันอังคารเนาะอาจจะไม่ตรงหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะตรงนี้เนาะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาฟังเนาะทุกคนทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะคะที่มีข้อความดีส่งมาให้นะคะ แล้วก็สามารถ inbox มาสอบถามได้นะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะสามารถสอบถามได้เดี๋ยวแอดมินก็จะคอยดูแลแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสจะเข้ามาตอบคำถามให้ในสิ่งที่ถามเนาะตรงนี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารนะสู้ๆและผ่านไปให้ได้นะขอให้คุณมีความสุขอย่างที่คุณคาดหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ